สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับยายไก่อีกแล้วค่ะ วันนี้ว่าสิยำมะม่วงค่ะยำมะม่วงเนาะค่ะเนาะ หวานดอกม่วงไว้ ก็สิใส่น้ำตาลจ้า ใส่น้ำตาล ใส่พริกป่นค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วน้ำค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็สิคนคนคนค่ะ ยำยำให้เข้ากันค่ะ แดงจึงคืง ยำบักม่วงหรือว่าก้อยบักม่วงเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ซิมเบิ่งค่ะ ซิมเบิ่ง อืม อร่อย คำใหญ่ๆ แซ่บแล้วค่ะ คำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่นะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยบักม่วงแซ่บๆนำกันค่ะ